สวัสดีค่ะเพื่อนๆปันปั่นสุขใจ on my bike way และเพื่อนๆท่องเที่ยวไต้หวันด้วยตัวเองนะคะ วันนี้ลูมี่ปันปั่นสุขใจนะคะพาเพื่อนๆมาอยู่ที่แม่น้ำแห่งรักที่เมืองเกาสงค่ะ ในจุดของไอ้เหอจือชินนะคะ ซึ่งถือเป็นหัวใจของสายน้ำนะคะ ตอนนี้เรามาพักชมบรรยากาศที่ลื่นลมมากพร้อมกับแสงแดดสดใส แล้วก็มีลมพัดมาอ่อนๆด้วยนะคะ วันนี้อากาศถือว่าดีมากๆเลย เพราะว่าวันพรุ่งนี้อากาศจะเปลี่ยนแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นใครที่อยู่ที่ไต้หวันนะคะ วันนี้อย่ากลัวแดดนะคะ ออกมาข้างนอกมาปั่นจักรยาน หรือว่ามาเดินช้อปปิ้งมาท่องเที่ยวมาดู สายลมแสงแดดนะคะ วันนี้ก้อนเมฆของที่เกาสงนี่น่ารับประทานจริงๆเลยทำให้รู้สึกว่าอยากจะกินอะไรเย็นๆนะคะ เป็นก้อนๆฟุยๆซุยๆ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ลูมี่จะพาไปรับประทานไอซ์เชฟนะคะ น้ำแข็งใสที่ร้านไหจือปิงนะคะ ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับท่าเรือนะคะ ที่จะนั่งเรือข้ามฟากไปฉีจีนนะคะ จากจุดนี้เราจะต้องปั่นไปประมาณสัก หก กิโลเมตรได้ค่ะ ไม่ไกลมาก เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ปลายทางนะคะ แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย นี้ลูมี่ปั่นปั่นสุขใจนะคะ ก็ปั่นมาถึงชีจือวานแล้วนะคะ ด้านหลังของลูมี่ตรงนี้นะคะคือสถานีรถไฟฟ้า สถานีรถไฟฟ้าหมายเลข ศูนย์หนึ่ง นะคะชีจือวานนะคะ แล้วก็ตรงกันข้ามกับสถานีรถไฟฟ้านะคะทางออกที่หนึ่งเราจะเจอร้านให้เช่าจักรยานค่ะชีนว่างนะคะ เป็นร้านเช่าจักรยานที่ใหญ่มากเลยนะคะ ใน <laughs> ชีจือวานนะคะ แล้วก็สตาฟที่นี่ก็น่ารักมากๆเลยนะคะ บอกลูมี่บอกว่าถ้าอยากจะไปปั่นจักรยานนี่เอาไปเลยแบบไม่ต้องเช่าจักรยานกับเขาเขาก็ให้ที่แผนที่นะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยลูมี่มีข่าวดีมาบอกเลยนะคะ เพราะว่าที่ รถรถไฟฟ้านะคะก็ได้ร่วมกับร้านชินว่างนะคะทำเป็นคูปองนะคะราคาพิเศษ เก้าสิบ เอ็น ที เองค่ะ โดยที่ในนั้นเนี่ยจะมีคูปองที่สามารถสำหรับเป็นบัตรลดในการ ขึ้นเรือในการ ขึ้นรถไฟฟ้าแล้วก็พร้อมกับบัตรรถในการเช่ารถจักรยานด้วยค่ะ ถ้าเกิดซื้อคูปอง เก้าสิบ เอ็น ที นะคะ สามารถที่จะมาเช่ารถที่นี่ได้ในราคาแค่ ห้าสิบ เอ็น ที เองค่ะ จากปกติ หนึ่งร้อย เอ็น ที นะคะ เป็นรุ่นแม่บ้านขี่นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดอยากจะเอารุ่นที่ดีกว่านี้ก็มีค่ะ แบบของยี่ห้อใจแอนอะไรเนี่ยนะคะ ก็จะราคา หนึ่งร้อย หรือว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วแต่นะคะว่าเราชอบการชอบแบบไหนรุ่นไหนนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไป ปั่นจักรยานไปที่ ท่าเรือนะคะ หาอะไรทานกันนิดหน่อยท้องร้องแล้วค่ะ แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย